สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมนะครับก็สวยงามอีกเช่นเคยนะครับผมแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6240SUH นะครับผมขนาด 62 แรงม้านะครับคันนี้เป็นลูกค้าของเซลแต่กับเซลอ้อยนะครับผมนะครับผมการส่ง ของเป็นลูกค้าชื่อว่าคุณพี่พัชรินนะครับผมส่งอยู่บ้านอ่างทองตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมฤกษ์งามยามดีเลยวันที่ 2 ธันวาคม 2568 นะครับผม แต่เช้าเลยนะครับผมคันนี้ก็เป็นช่างบอยนะครับผมไปแนะนำส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เซลวอก็ยังว่างอยู่นะครับผม สำหรับว่าท่านใดที่สนใจอยากได้รถไถก็สามารถมาอุดหนุนเซลวอได้นะครับผมอยากได้คันน้อยคันใหญ่หรือว่ามีรถคันเก่าอยากจะนำมาตีเทิร์นกะทักหาเซลวอได้นะครับผมจะเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับโปรสุดพิเศษเลยท่านใดที่สนใจทักมานะครับ